ตัดออกเลย
กลางห้อง
มันครับปุ๊บสีพ่อเนาะ มันมีมีหัวได้ไง อ่ะมันหน่อยยาวจังเลย
ปลูกมันต้น อ่าเจ้าน่ะตกตึงอ่ะ ฮะ
น้ำพุดเป็นแม่สู้สองคนน้ำพุดนี่หันหันปลา เลี้ยงงัวมีจักโต อ่ามันกระปุกผีพอดีเนาะ ปุกผีมันเป็นหัวตี้กันน่ะ ปุกหางหัวใหญ่ เออฮักตี ดึงไปติดกันนะ ติดแคมกันไหม ดึงลงไป ติดแคมก็ แปลงแล้วก็เอาลง ไปแล้วปลาน้ำใสก็แล้วนะคุณ อ๋อย่องน้ำคุณ
เมาหัวเลยดำหัน หักนี้
ມັນເລິກໂພດວະ
ปลาแล้วมันหมก เอากี่เส้นนั่นไหมกี่ กี่เส้นทางก่อนไหม
อืมทุกคน เบิ่งตัวนี้ มาตกบอลที่สาม ปลาเรือมา
เออปลาเรือมาว่ามามา เดี๋ยวเอาน้อง
น้อยก็ถึกแล้วมองเฮามองที
ของคนเนาะลุงนี่น้ำขุนมันออก
ไปก็ขามนี้ไปเอาลุงลุ่มพุ่นก็ได้นี่
เออทำ ตอนนี้มาแม่แม่เลย
จังโมงแล้วเนี่ย
เบิ่งไหม สองโมงปลายแล้ว
สองโมงสองโมงสามนาที
สองโมงปลายแล้ว
อือหือ ทาง ซื้อและซื้ออันไปหันเลย เออ มึงลองน้ำไปกับน้ำก็แห้งขุนเนาะ แม่นงูสิงดอกแล้วหันเล่นอยู่กลางบ้านอย่างเอ้า พุ่นนี่นึงมันตกอ่องหลองเนินตีมอะไรปลา
เดี๋ยวมันได้มาตกมันอีกว่าน่ะ แล้วท่านนี่นี่
เออ
อยากขึ้นมือละแห่มึงลอง
ตึบบ่ตึบโง่ควายโลเยอะกันตึบตา ตกลงตา
หมูกล้วยมันจาง ตอนนี้ตาก็จางมา ยังไหวตัว
ทุกคนตอนนี้ เวลาสามโมงครึ่งแล้ว บ่แม่นเนาะสองโมงครึ่ง ย้ายบนตึกใหม่ ปลาเต็มเต็กกันแดงแล้ว
ปีหนึ่งมันลงมองเมืองตังนะมาตึกปะปากนะ ปะปากนะ คือหามเขาแหละ เสียนะ คือว่าโต๊ะมอง ปะปากใส่ถุงแหละ ไอ้มันเหลือถุงนึงน่ะเอาต่ำมาไว้ไทยของไทยเป็น หนูดำโมงเนาะเนาะ เขามาลัก ปากน่ะ อืม
อ้าวรอบนี้ได้น้อยเถอะวะ
บาหน่อยๆได้มันลักน่ะ เอา อันนี้บริเวณเราตึกหูโมงออกมา เป็นน้ำหมดอันนี้นะ
อ้าวน้ำน้ำก้อนมันในหมดกูเป็นน้ำแอให้เป็นจังนั้นล่ะ อันนี้กูเป็นน้ำหมดเนี่ยเออ
เป็นน้ำเป็นน้ำน้ำเย็นช่วยๆมันที่เจ๊
มันใกล้ หู เขาโทรมาไหม
เออ ทำกันไหม
เอาเอาเลย
ได้แล้วป่ะ
อ่า
เมื่อยโทรเขาบางดอก
มีแต่ประนาม
มกดังไฟว่าเถา ไปคนแล้วเนาะ
สวัสดีทุกคน ท่านกำลังกำงานเด้อ เมื่อยเต็มที โคตรเมื่อย สองกระติกเลยปลา มีแต่ปลาน้ำ เป็นแต่ปลาน้ำ
ป่าลูกอ่อนเนาะ
โอ้ หนทางหนทาง มาผูก สวนของผูกมาทัน อ้ายเหนื่อย
แล้วผ่ามา
เขาโอ้โหบอกกูนะว่าผามาเอาตัวไหนกินเนาะ
กูว่าสู้มากเลยทอง นั่นไม่
นี่มันฮิตเก่าหันเนี่ย
ถูก ถูก ไรน่ะสามสองสามใช่ป่ะ
กดต้นหายต้นหายมันทำซ้ำนี่ไงสองสามสาม
ถูกให้ทุกคนบ่อยตัวเคี้ยวไหม
บอลเลยผมบอก
จะไล่มึงจะมาสามสองสามสามต้นหาตอนนี้มึงก็ยังสามสาม
ฮิตเหมือนกันเนี่ยตัว
ใช้ไก่กันนึงนะ
ฮิตเก่าได้อยู่แต่ได้ปีนด้วยผาไป หลังหลังอ่ะ
กูหามาไปเก็บหอยกว่า ว่ากันเมาหรอกคุณไปกินหอยให้มึงเนอะเออเนี่ย มาหน่อยว่าไปว่ามาเก็บไปแฟดได้ไหมนะหอยนะ
โอ้ก็ยินมาก็ได้
บนหลังหลังแล้วค่ะไม่ได้ไปไหนย่านดูคนกินแหละปลา
หน้าไปสิว่าเอง
โอ้เจ้าคุณยนมันมาดักนี่ มาเร็ว
เพิ่นว่าหิวข้าวหิวข้าว
แล้วเขาอยากขายไปนี่เราเมียขายแอม
เอามาเอาไปนั่นเมื่อเอาไปโซ่มา
หาน้ำบ่มิดนอนป้าทะลอ
ตายกู กูดังไฟบอกตัวเล็กว่าบอกเขาตีมเขาตีมสกุลเนี่ยเขามาอยู่รุ่นมันเกี่ยว
มาจบโลกได้ในบะมิดนี่
เอาไปนี่ถ้าถือทำปลาเลย นี่อันนี้รัสเซีย เข่งเข่ง
เอ๊ะปอตุมาแล้วมาหั่นล่ะ
อ่ามันกำกุกตันนะ
เอาอัน เอาอันผลมาถุงอ่ะ
เมื่อไปสิบคน
มากินปีปลา
ว่า
โอ้เป็นยางสมันน่ะ
อย่าง ป้าโอ้
พ่อเก็บเลยเดี๋ยวไปตรงนี้
กาไล่ละ
เก็บนะ
โลกก็ได้ฮอด
เก็บกินฮะ
ถือมะคาโลตัวไหน
เออพออะไร
ถือมะคาโลตัวไหน
น่าอันบนได้ไก่ผีมีนะ
ในไก่จังน่ะจังไหนล่ะ
เนี่ย เหี่ยออกไอ้ก่อเอาหนึ่งขายอ่ะ
เออเอาใหม่
มันนอกยาวมันเลย
บ่บ่บ่อุ้มน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะฮุกปลานะ
ยี่ยี่ก็ทกปลาทะลุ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 
ตั้ง
มาเหี่ยเขาเหลียวนะมึงก็
อ่ะอีโก สุกอ่ะ ดังไปไหวตั้งนานก็
ล่างนะ
ออกแม่ปลามึงนะ สะนี่นะ ต่ำเลยแหละ
เฮ้อ สะทางน่ะ
อาจ้า
มาหุ่นติงปลากู มันตายมึงยังมาทรมานอยู่นะบุ
ไหน
เกี่ยว
สองคนเลย
เว้นกันอย่างนี้บอกบาง
ไปปั่นกัน
งอกัน
รอบเปลี่ยนกันนะ
เอา เอาใส่เขาเล่ไปเอ้ามันแซ่บก่อน
นะ